สวัสดีค่ะ ขอแอบแปะอีกหนึ่งคลิปนะคะ คอร์สไพ่ยิปซีรุ่นที่ สิบสาม นะคะ เปิดลงทะเบียนแล้วนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้นะคะ รับจำนวนจำกัดนะคะ แต่หมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม แต่ว่าถ้าเต็มเมื่อไหร่นะคะ ก็ปิดรับสมัครทันทีนะคะอะตอนนี้ก็เกือบจะครึ่งห้องแล้วนะคะะถึงก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ <laughs> เอาล่ะ ในคลาสนี้นะคะ ก็จะเป็น Master Universe คุณจะได้อะไรบ้าง คุณจะได้ไพ่หนึ่งสำรับนะคะไปไปฝึกฝนนะคะ แล้วก็จะได้เอกสารนะคะ ได้สร้อยหินมงคลนะคะ อันนี้จะเป็นสร้อยแท้นะคะพลอยตาเหี่ยว ในเรื่องของการป้องกันคุณไสยมนต์ดำนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการชำระล้างพลังงานด้านลบนะ แล้วก็อย่างรู้นะคะ ในเรื่องของสมาธิด้วย แล้วก็ช่วยในเรื่องของการพยากรณ์ที่แม่นยำด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งเหมาะกับสายอย่างเราๆนะ เอาละค่ะ ในคลาสนี้จะเป็น Master Universe นะคะ คุณสามารถที่จะสร้างตัวตนนะคะ เรียนเสร็จดูดวงไปเลยนะคะ มีใบประกาศนียบัตรให้ด้วยนะคะ แล้วก็อัดคลิปให้ตลอดระยะเวลาการสอนนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปประกอบอาชีพ สร้างตัวตน สร้างรายได้นะคะ สนับสนุนนะคะ หมอโบโค้ชให้เต็มที่ไม่มีกักนะคะ รวมไปถึงนะคะ เป็นแบบไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องไปประกอบอาชีพ แต่ว่าคุณเรียนเป็นแบบการเรียนรู้นะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ ยินดีเหมือนกัน เอาละค่ะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ สนใจทักมาสอบถามรายละเอียดได้เต็มๆนะคะ